สื่อการสอนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนบ้านเขาดิน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อ ศุภวัฒน์ วันทอง คุณครูสอนวิชานาฏศิลป์ไทย วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆ ในเรื่องนาฏยศัพท์ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ นาฏยศัพท์ คำที่ใช้เรียกลักษณะหรือกิริยาท่าทางการแสดงของนาฏศิลป์ไทย เช่น จีบ ตั้งวง ประเท้า เป็นต้น โดยใช้อวัยวะทั้งศีรษะ ใบหน้า ลำตัว แขน ขา มือ และเท้า ผสมผสานเข้าด้วยกัน ทำให้เกิดเป็นท่ารำ ตั้งวงบน ยกแขนไปข้างลำตัว ทอดศอกโค้ง แบมือตั้งปลายนิ้วขึ้น วงนาง ปลายนิ้วจะอยู่ระดับหางคิ้ว ส่วนวงพระ ปลายนิ้วจะอยู่ระดับแง่ศีรษะ ตั้งวงกลาง ยกแขนไปข้างลำตัว ทอดศอกโค้ง มือแบ ยกส่วนโค้งของลำแขน ให้ปลายนิ้วมืออยู่ระดับหัวไหล่ ตั้งวงล่าง การตั้งวงที่ต่ำที่สุด โดยทอดส่วนโค้งของลำแขนลงข้างล่าง อยู่ระดับเอว ตั้งมือบริเวณหัวเข็มขัด ตัวพระกันศอกให้ห่างจากลำตัว จีบคว่ำ นิ้วหัวแม่มือจรดข้อแรกของปลายนิ้วชี้ คว่ำฝ่ามือให้ปลายนิ้วชี้ชี้ลง หักข้อมือเข้าหาลำแขน จีบหงาย นิ้วหัวแม่มือจรดข้อแรกของปลายนิ้วชี้ หงายฝ่ามือ ให้ปลายนิ้วชี้ชี้ขึ้น หักข้อมือเข้าหาลำแขน เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เห็นไหม นาฏยศัพท์ไม่ได้ยากอย่างที่คิด ลองไปฝึกทำดูนะคะ วันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ